เที่ยวไชน่าทาวน์1วันใช้เงินเท่าไหร่ไปดูกัน สวัสดีครับผมวันนี้พามาเที่ยวกันอีกแล้วนะครับวันนี้จะไปไชน่าทาวน์วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวครับผมมากับแก๊งเพื่อนๆด้วยนะครับวันนี้นะครับเราจะพาไปเที่ยว Chinatown New York City กันมาดูกันว่าไชน่าทาวน์ที่นี่เนี่ยมันจะสู้เยาวราชได้ไหมแล้วผมจะใช้เงินเท่าไหร่อย่างแรกนะครับการเดินทางที่นี่เราก็จะใช้นิวยอร์ก subway วันนี้นั่งมาจากไทม์สแควร์นะครับก็สาย NQR มาลงที่สถานี Canal Street นะครับ Canal Street คือจะเป็นถนนเส้นที่ตัดผ่ากลางไชน่าทาวน์เลยนะครับตอนนี้เรากำลังเดินไปร้านเด็ดร้านประจำของเรานะครับเป็นร้านที่เป็นไงบ้างร้านนี้ ร้านนี้เป็นไงบ้าง
อร่อยค่ะ แล้วก็ถูกอร่อยและถูก
แล้วก็อร่อยถูกแล้วก็
นี่คือแจก
หลายๆคนอาจจะเคยดูรีวิวนิวยอร์กมาเยอะเขาจะพาไปกินว่าฝางอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่า
แต่ว่าร้านนี้เป็นร้านที่ underdog มากคือเป็นร้านที่ไม่ได้อยู่ในรีวิวอะไรเลย
คนไม่เยอะ
คนไม่เยอะแล้วก็ อร่อยมากๆนะครับแล้วก็ไปกินบ่อยมากร้านไหนไปดูอ่ะปิดกล้องหน่อย
ไปดู
เดินมาจากไชน่าทาวน์เดินมาจาก Canal Street นะครับถ้าเกิดใครขี้เกียจเดินอยากกินเป็ดย่างหมูกรอบอร่อยๆร้านนี้นะครับผมชื่อร้านว่า
ร้านนี้คือซุนใส่ไก่ฮะ
ครับผมอยู่ใกล้รถไฟฟ้าที่สุดแล้ว อะไรอร่อยร้านนี้อะไรอร่อย
ร้านนี้อร่อยนี่ก็จะต้องเป็น ไอเป็ดย่าง
เป็ดย่างหมูกรอบ
นี่คืออร่อยเป็ดย่างหมูกรอบอร่อยหมูกรอบนี่คืออร่อยมากคือเคี้ยว
อร่อยยันเช็คบิล
ใช่ยันเช็คบิลคือเรียกว่ากรอบกรอบยันเช็คบิล
<laughs> แล้วก็จะมีอีกเมนูเป็นไก่ต้มแล้วก็แบบว่ามีขิงๆครับอร่อยมาก
ใช่
แต่ว่าร้านนี้นะครับจริงทุกร้านในไชน่าทาวน์แหละมันมีข้อจำกัดก็คืออย่ามาช่วงเย็น
ถูกต้อง
เพราะหมูมันจะไม่กรอบ
เหมือนเป็นหมูที่แบบว่าห้อยมานานแล้ว
มันห้อยมานานอากาศมันเย็นไปเดี๋ยวเราเดินต่อไปอีกหน่อยวันนี้เราจะไม่ได้กินร้านนี้แต่ว่าปกติร้านนี้เป็นร้านประจำที่ชอบเหมือนกันครับไปต่อกัน เมื่อกี้ดูราคาอะไรกันมานะ
คือเมื่อกี้ดูราคามังคุดแล้วก็พบว่ามันคือโลละประมาณ
700 บาท
700หรือมากกว่า700บวกๆซึ่งแบบถ้าหน้าสดได้เท่านี้กูรวยแล้วค่ะ
ใครอยากเป็นเศรษฐี
ชนะสิชนะสิ
แท็กซี่ ร้านนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่อร่อยนะครับมันจะเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดแล้วก็เป็นไส้ต่างๆไส้เนื้อไส้กุ้งสับไส้หมูสับอะไรได้หมดเลยนะครับคือราคาดีพวกแบบโจ๊กก๋วยเตี๋ยวหลอดอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีเมนูเด็ดของเขาเป็นลูกชิ้นปลาแล้วก็เป็นซอสมันคล้ายๆข้าวซอยรสชาติข้าวซอยร้านนี้อร่อยครับเดี๋ยวแปะพิกัดไว้ให้ใน Google นะครับยังเดินไม่ถึงเลยเดี๋ยวกำลังไปร้านประจำของเราเดี๋ยวไปดูกัน2 1ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าร้าน Great New York Noodle Town Great New York Noodle Town เป็นไงครับเป็นร้านดังร้านดีของที่นี่
เป็นร้านดังที่เรียกได้ว่าทุกคนก็คือจะพูดถึงร้านนี้ก่อน
อร่อยไหมเคยไปกิน
อร่อยอร่อยถือว่าอร่อยมากแต่ว่าช่วงนี้คือคนมันจะเยอะเราก็เลยจะไปกินอีกร้านหนึ่ง
ใช่แต่ว่าจริงๆแล้วต้องบอกว่ามันเป็นร้านที่รสชาติอร่อยจริงแต่ว่ามาตรฐานมันค่อนข้าง vary ครับบางวันมันก็อร่อยบางวันมันก็ไม่ค่อยอร่อยนะครับอีกนิดนึงก็จะมาถึงนี่นะครับผมร้านประจำของเรานั่นก็คือ NB วิงวอง ทำไมถึงต้องเป็นร้านนี้ครับ
ถูก
ถูกและดีมันเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน เราเข้ามาถึงร้านแล้วนะครับ แต่
แต่ว่าวันนี้คนเยอะมาก
เป็นประวัติการณ์มากๆนะครับ วันนี้วันที่3กุมภาพันธ์
3 กุมภาใช่
ปกติเข้ามาเขาจะ welcome เราดีมากแต่วันนี้คือโอ้โหคนเยอะเดี๋ยวเรารอ5 นาที
ปกติเราจะต้องเป็นลูกค้าโต๊ะแรก
อันนี้เป็นโอ้โหคนเยอะเลยอ่ะจริงปกติมันจะเป็นโต๊ะแรกและโต๊ะเดียวจริงๆครับร้านนี้แต่ว่าวันนี้ คือพาใครมากินก็ไม่เคยผิดหวัง NB วิงวอง NB ตกลงชื่อร้านชื่ออะไร
NB วิงวอง วิงวอง
NB วิงวง
สำหรับใครที่คิดว่าเป็นวิงวองนะครับ ให้เม้นว่า1ใครที่คิดว่าเป็นวิงวองนะครับ เม้นว่า2นะครับ
taste แบบว่า
One roast pig yeah and one roast duck lo mein stew beef
กอวันนั้นชิมด้วยเหรอ
ชิมวนัท yeah that's all that's all yeah that's all วันนี้จะมาวัดใจกับหมูกรอบในวันนี้นะครับ วัดใจหมูกรอบวันนี้กัน อิน เสียงมันไม่เข้ากล้องแต่มันไม่มีเสียงกรอบเลยวะวันนี้กรอบปะ
กรอบกรอบ
เดี๋ยวจะมาลองหมูกรอบให้ดู แต่ว่าหมูกรอบวันนี้มันไม่ค่อยมันเนาะมันเป็นชิ้นแบบ lean นิดนึงแต่ว่าที่เนี่ยคือชิ้นหมูกรอบเขาจะเป็นแนว lean นะครับ อย่างนี้แล้วก็ เฮ้ย
กรอบ กรอบครับ
วันนี้กรอบครับกรอบอร่อยครับ และนี่ก็คือเป็ดย่างจานเด็ด รสชาติ เป็น secret ของร้าน อ่ะโอเค คิดสระเอสสระเอส
เอาปากรอ เออพี่อาปากรอไว้ เพื่อแบบว่า
3 2 1
หมุนต่อไปหมุนต่อไปพี่โอม ต่อไปให้หมด
ช่วยไหม เนี่ยหมุน
5 4 3 2 1ครับผม วันนี้กินเสร็จแล้ว งบประมาณร้านแรกของเราในวันนี้ NB วิงว่องนะครับ NB วิงว่อง สุทธิที่ 65 ดอล
ถูกต้องครับ
รวมทิป ร้านอาหารที่อเมริกาต้องให้ทิปด้วย อีกหนึ่งข้อสังเกตนะครับของการมาไชน่าทาวน์คือ สิ่งที่ต้องเตรียมพร้อมเลยก็คือเงินสดนะครับ เพราะว่าเขาจะไม่ค่อยรับบัตรเครดิต หรือว่าไม่รับ Apple Pay หรือว่าไม่รับพร้อมเพย์ด้วยนะครับไม่ได้นะครับ ต้องเงินสดเท่านั้นนะครับ ก็คือ เพราะว่าเขาถนัดแบบนี้ครับ ร้านแรกนะครับ ผ่านไปแล้วที่ 65 ดอลบวก 9 ก็จะเป็น
72 ดอล
74 74 ดอลหาร 5 74 ดอลหาร 5 เท่ากับติ๊กตอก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 
ตกไปประมาณ 15 บาท
ไม่ถึง 20
13
นะครับในโลกนี้นะครับ
3 5 6 15 14 5 70
15 5
15 5 75
75 ก็คือ
แก้ตัวได้
คนละ 15 ดอลซึ่งเป็นราคาที่ ถือว่าถูกสำหรับที่นี่ แต่ว่าถ้าเป็นเมืองไทยเนี่ย 15 ดอลมันเท่าไหร่ฮะ
ประมาณเกือบก็เกือบโมโม่แหละ
โอเค ไปร้านต่อไปนะครับพอคิดเป็นเงินไทยแล้วสะเทือนใจ โอเค ไปร้านต่อไปกัน หลังจากกินข้าวเสร็จแล้วนะครับ วันนี้ผมยาวแล้วก็เลยจะมาตัดผมซะหน่อย นี่คือร้านประจำของผมนะครับ หลายๆคนอาจจะบอกว่าอยู่นิวยอร์กนะครับ ต้องตัดผมเองอยู่อเมริกาต้องตัดผมเองนะครับ ค่าตัดผมแพงมากแต่ว่าร้านนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเท่าไหร่นะครับ ตัดรวมสระด้วยนะครับ แล้วก็ตัดดีมากเลยนะไปดูกัน ใช้เวลาไปเมื่อกี้นะครับ รวมๆกันประมาณ 5 นาที 5 นาทีจริงๆ ส่วนพีระยังเล็มอยู่เลยครับคือป้าเร็วมากๆแบบมากๆตอนนี้คือไม่กล้าขยับหัวเลย ไม่กล้ากระดิกเลย จะไปดู finish look เมื่อสักครู่นะครับ ตัดคุณป้าตัดเร็วมากครับ5 นาทีเสร็จแล้ว แต่ตอนนี้กำลังจะแพ้เพื่อนแล้วครับ เพราะว่า ระหว่างที่ไปสระผมนะครับ ป้าตัดแทรกอีก2คิวครับ ป้าทำรอบเยอะมากครับวันนี้ลูกค้าดีมาก เดี๋ยวไปดู finish look กันนะครับว่าตัดเสร็จไดเสร็จแล้วจะเป็นยังไงแล้วก็เท่าไหร่ไป ฮัลโหลยังไงนะเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
<laughs> คือ
หน้า
จังหวะที่ตัดผมนะครับ ของผมเนี่ยนำไปหลายคะแนนนำไปหลายนาทีนะครับ ผมเสร็จไปสระเสร็จแล้วพี่แรงตัดไม่เสร็จนะครับ แต่ตอนนี้เพื่อนเรียบร้อยนะครับ <laughs> รอต่อไป ตัดนะครับ Thank you. 35 โอเค
เป็นไงล่ะ
ไงล่ะ
ตัดเร็ว
เร็วเกิน
และนี่นะครับก็คือ finish look ในราคา 13 ดอลไม่รวมทิปนะครับ ทิปแล้วเป็น 15 ดอล เร็วมากนะครับ ตัดเร็ว
ตัดเร็วมาก
แค่ตัด
มาก แค่ตัด
แต่สระปั๊บ นั่งติดบั๊กไปอีก 10 นาที
รอคิวรอคิว
ของเพื่อนเท่าไหร่ครับ
ตัดช้า
แต่ overall แล้วเร็วกว่า
ก็ทั้งหมด 15ครับ รวมสระผมแล้ว
10 รวมสระแล้วรวมตัดแล้วก็เป็นราคาที่ถูกมากๆนะครับ ที่นี่เพราะแบบร้านอื่นที่ย่านอื่นเนี่ยจะประมาณ 35 ดอลนะ ก็แนะนำนะครับก็คือมาแต่ว่าไม่สามารถจะมีช่างประจำได้นะครับ คือมีช่างประจำแต่ว่าเราจะได้แค่สบตาเขาแต่ว่า
ก็จะยากหน่อย
ต้อง run ไปตามคิวต้อง run ไปตามคิว แต่ว่าดีครับร้านนี้ทุกคนลุงลุงป้าป้านี้น่ารัก
แต่คือไม่ต้องรอคิวเลย
มากๆนะครับเคลลี่ซาลอนครับไชน่าทาวน์ 5 4 3 2 1ทุกคนอันนั้นอีกร้านเด็ดหนึ่งครับผม
ไหนร้านไหนครับ
คนเป็นไงคนมีอะไรวะชื่อร้านว่า
มีอะไรวะทำไมหยับ
เมื่อไหร่วะ
มีอะไรวะ
จริงๆแล้วชื่อร้านว่าอะไรครับวันนี้
มีอะไรวะ
เหมยหลีหวาปะ
ไม่ไรวะ
เออเหมยหลีหวามันคือซาลาเปา มันคือซาลาเปาไส้หมูแดงที่เป็นซาลาเปาทอดนะครับอร่อยมาก pineapple bun นะครับให้มาสั่งลูกละ2กว่าๆอันนี้เป็นรีวิวแบบใหม่มากๆนะครับเป็นแบบที่พามาเดินดูแต่ไม่พากินอะไรทั้งนั้นนะครับเพราะขี้เกียจต่อแถวนะครับก็เลยถ้าเกิดใครมาต่อแถวหรือว่าใครเคยกินแล้วอร่อยนะครับมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับเพราะว่าเคยกินแล้วอร่อยมากนะครับ มีอะไรวะเมื่อไหร่วะเหมยหลีหวาเออสักอย่างนะครับที่ร้านนี้นะฮะ และนี่ก็คือ Chinatown New York City นะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปแล้ว